เพื่อนของผม ธีรชัยพันธุมาศเพื่อนของผมรังสิมันต์โรม ทุกวันนี้ยาเสพติดเยอะไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เยอะไหมครับ ธีรชัยคือคนที่อภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร และสร้างวาทะอมตะทางการเมืองขึ้นมา จำได้ไหมครับการอภิปรายของคุณธีรชัยนำมาซึ่ง วาทะอมตะมันคือแป้งจำได้ไหมครับ รังสิมันต์โรมอภิปรายในสภาครับ เรื่องยาเสพติดเหมือนกันจำได้ไหมครับสว ทรงเอ จำได้ไหมครับ นี่ไงครับ ถ้าเรายังเชื่อว่า ไอ้ที่รัฐมนตรีคนนั้นเนี่ยขนไปออสเตรเลียเนี่ยมันคือแป้งเนี่ย จะจัดการยาเสพติดได้ยังไงประเทศนี้ แล้วมีคนเชื่อจริงๆเหรอว่ามันคือแป้งขนแป้งไปออสเตรเลียสิบกว่าโลเอาไปทำไมเอาไปทำราดหน้าเหรอ นี่ครับการอภิปรายของพวกเราทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเห็นครับว่าถ้าจะแก้ปัญหายาเสพติดต้องแก้ปัญหาที่ต้นตอเท่านั้นต้องปฏิรูปตำรวจ เพื่อให้ตำรวจชั้นผู้น้อยมีแรงจูงใจในการทำความดีไม่ใช่อย่างที่รังสิมันต์โรมอภิปรายถึงว่าตำรวจจะเจริญก้าวหน้าการในอาชีพการงานต้องซื้อตั๋ว จำได้ไหมครับที่รังสิมันต์โรมอภิปรายตั๋ว ถ้าตำรวจจะเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงาน ต้องวิ่งหาตั๋วกัน ตำรวจชั้นผู้น้อยที่ไหนจะอยากทำดีล่ะครับ ตำรวจอยากจะได้ตั๋วกับเขาบ้างทำยังไงครับ ตั้งด่านไงครับ ตั้งด่านแล้วก็รีดไถพี่น้องประชาชนส่งเงินขึ้นไปเป็นขั้นๆเพื่อให้ได้ตั๋วมา นี่ครับการอภิปรายของเพื่อนของผมสองคนนี้ทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเห็นว่าประเทศไทยถ้าจะไปไกลกว่านี้แก้ไขปัญหาแบบขอไปทีไม่ได้จำเป็นต้องแก้ปัญหาที่ต้นตอ และนี่ก็คือผลงานที่พวกเราภูมิใจ